วันนี้ผมพามา เก็บผักหวานครับ เก็บผักหวานอยู่ทั้งภูเขาครับต้นผักหวาน ยอดมัน บ่ยาว เก็บตัวนั้นล่ะ ไปต่อ เอามีดเยอะๆครับ มีดเหลี่ยมๆ ขึ้นอีกแล้ว ลงแล้วทางสั้น พอต้นใหญ่แล้ว นี่ เฮ้ยขึ้นต้นนี้ครับ หวาน นะครับต้นสูง เป็นบอลเก็บอยู่มัน ย้อนแสง มึงเดินมามึง นี่ครับ ต้นเมื่อกี้นี่สูง ต้นนี้ อันนี้มันขึ้นหินมาได้ ผมเหยียบทั้งหินครับ ไปต่อแล้ว อ้อมลุย ลงเขาเลย โอ้ เรียบร้อยครับ คน กี่ทาง เดี๋ยว โอ้ โห ครับ ผลงาน ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา เก็บผักหวานครับ เก็บผักหวานอยู่ทั้งภูเขาครับ อยู่ตีนเขาครับบ่ขึ้นภูเขาหรอก ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปครับ นี่ครับ ป่าที่ผมจะเก็บผักหวานนะ ไปย่างไปบ้างครับ นี่ครับต้นผักหวาน มันยอดมัน บ่ยาวนี่ ยอดได้หน่อยเก็บตัวนั้นละได้เก็บเองตัวนั้น นี่ครับ นี่ <laughs> ต้องเล็มๆออกสิล่ะ เดี๋ยวพี่เอามีดถางๆไว้ให้มันปง ครับ กับ
บรรยากาศในป่าครับเงียบๆมีเสียงจักจั่นบ่ นี่ยอดหนึ่ง เห็นบ่ เห็นหรอ ปลายมัน
ว่าไอ้เนี่ยอ่อนดีเด้ เอาสะสำเนี่ย บอกเลยว่า
เยอะ
เวลาแกงว่าต้องกันนั่นเลยว่าถ้า น้ำเดือดๆวางโปกลงหรือฟองโปงหม้อเลย
เดี๋ยวมาเอา มีด ลีไปก่อนไปต่อ เดี๋ยวมีดลีไปก่อน
ละละละไปด้านข้าง
มีดผม มีดเหลี่ยมเดียวครับประมาณนี้
ผมจะออกมาไปกิน
นี่ครับเป็นคนเก็บ มีสองต้นครับเนี่ย มีต้นหนึ่ง แล้วก็นี่ต้นหนึ่ง ย้อนแสงเดียว นี่ครับต้นน้อยต้นหนึ่ง นี่ยอดมัน กำลังจิปง เก็บเอาซ้ำนี่นะครับเก็บไปหลายมันจะได้ เนี่ยต้นใหญ่อีกต้นหนึ่ง บ่ใหญ่ปานใดมียอดอยู่ เอาเบิดครับซ้ำนี่แกงพอดี มันปรุงมาทันคนมาเก็บหลาย ครับตีนภูบรรยากาศ ก้อนหินมีอย่าง นี้เป็นเสียงนกครับเงียบสงบ เก็บสองตัวนี้มันจะมีดถางไว้ ยอดนี่ไง ครับ มีดนี่แหละพกมาสมีดอะ มีถางไว้ นี่ครับเขาไม่ได้ปลาแล้ว กี้เก็บผักหวานแล้วได้ประมาณ 7-8 ยอด ยังไม่ปรุงดีครับ เดี๋ยวพาให้เบิ่งเรื่อยๆปลา ขออภัยหลายๆมีน้ำใหม่ปะ อยู่ตีนภูครับ ไป ปงปะ โอ้ใบตองกรุง เอาไปวางกินข้าว ห่อหมก นี่ครับมากับทีมงาน นี่เบื้องต้นผักหวานยังบ่ปง
มันโป่งเลยกำลังโป่งกัน สองมือก็ดี
นี่ต้นผักหวาน
เดี๋ยวเจอต้นใหญ่ก็นี่อยู่มันจะสิที่
นี่นะครับ ตีนภูครับ โอ้ของน้ำ ผักอีหลอกวะ โอ้ยนะครับ นะ ยังไงท่าน ทีมงานครับ จะหาต้นผักหวานก่อน
นี่เป็นอย่างนี้นะ เนี่ย ทำไมเนี่ย
ไปครับไป เรื่อยๆ เบิ่งป่าไปเรื่อยๆครับ จันบอลเก็บ
รออีกใบหนึ่ง นั่นสีมันอยู่
เฮ้ย
มันกำลังแตก
เออ นี่ เห็นไหมเอาเก็บไปเบิ่งดิ
เอาแบบนี้เลย
นี่หยอดนี่
ยอด
จันบอลเก็บนะ
อ่อนๆ ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆนี่ครับ
แล้วก็ลีไว้ไปเลย มารอบหน้าหรือผู้ใดมาก็จะได้เก็บ โป่งออก
เนี่ยที่ไปแบบ
แล้วหูดใบไว้จังซี่ครับ
เนี่ยมันก็เริ่มแตกแล้วนะ ถ้ามาอีกรอบหลังมันก็แตก
นี่ครับ เริ่มแตกแล้ว
ครับ
เคลียร์
เอาผักหวานปุ้มด้วย
นี่มันเครือ
ผักหวานอุ้มไม่ได้
อย่างบุญเนี่ย
อ้าวเธอก่อนไม่เห็นเนี่ยขึ้นบอกแค่
เฮ้ย
เอาไปขึ้นบอกโอ้ขึ้นรู้หน่อยดิ
เอาคือมาเก็บให้เบิดเนี่ย นี่มาเก็บให้เบิดเลยนี่จะได้มัน
ขนาดเด็ดมาก แค่เธอหนาคือสิบ่ได้ดอกแค่มาเด็ดเอาบ่
ไปครับบัดนี้ ขึ้นแล้ว ข้างบนแล้วทางสั้นๆ หาไปเรื่อยครับ มีเสียงจักจัน ครับเบิ่งบรรยากาศป่าไปเรื่อยขึ้นมาอีกแล้ว สั่นหนึ่ง มีแต่หิน มันกี่ไทยของล่างลงไปเบิ่ง ขึ้นมาสูงแล้ว มันสั้นครับ เป็นป่าไผ่ ขึ้นไปเรื่อยครับ ลงไป นี่ครับทางมา เริ่มแล้วครับจันวันเริ่มไงแล้วไปเรื่อยครับไปเรื่อย เก็บมาหลายต้นแล้วแหละไม่ได้ทาย ไปช่องไหนอีกวะเนี่ย โอ้ ล่ม ไปช่องนี้ครับ โอ้ยโผล่ยังวะเนี่ย ครับเป็นช่องขึ้นพอดีเลย โอ้หิน ก้อนใหญ่ๆ โผล่ยังวะเนี่ย ยังวะ ทางไหนอีก ขึ้นอีกครับ มีไทยหันหลังมึง
เมื่อยครับแหบ
ไป นี่ครับช่องไป
เดี๋ยว อะไรวะ
เอ๊ะ
ไป เลาะไปกัน
นี่อย่านางหลายๆอย่านางพายุเลือดกับนี้ โอ้ ปลา ครับขึ้นแล้วก็จะลง ไปอีกทางหนึ่งครับทางนี้ ขึ้นไปว่าได้มันจะตัน หิน ลงหาทางไหน นะครับ พอต้นใหญ่แล้ว นี่ เดี๋ยวจะขึ้นต้นนี้ครับ ผักหวาน
ต้นข้างล่างสูงกว่านี้อีก
สูง
ไม่รู้ว่าจะแตกบ่
ล่างไม่ใช่
ในกระเป๋า สูงครับต้นนี้ บอกเลยเดี๋ยวมีไทยลง นี่ครับต้นนี้
ได้เวลาเด้อ
มันมืดไม่ค่อยเห็น เป็นมียอดเลยเดี๋ยวมีเก็บเดี๋ยวอีกทางเห็นปง
รถเขาจอดอยู่พูนเลย
ปวดหนาเหลืองเลย
นี่ครับขึ้นมาสูงแล้วบนข้างล่าง
สูงเลยไอ้มันยังบังทิวทัศน์เขาอยู่ แอนกระหลอกแรมนิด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 ปะนี่ ยิงน้ำประทันเลยยิงน้ำพ่นเลย
เบิ่งบรรยากาศในป่า นี่ครับผมฟันลงเมื่อกี้นี่ ฟันเลยเห็นปง แม่นเบิดได้เนี่ยงาผักหวาน เอา นี่อยู่ เก็บเอาจีเบิดแล้ว ใส่ถุงมาเบิ่งเด้อ ต้นนี้ก็ได้หลายอยู่ ให้ถุงนี่ ได้เบิ่ง เห็นบ่ นี่ครับ ยอดนี่ ได้ยอดแบบเนี้ย เบิ่งนี่เบิ่งห้อยผมฟัน หล่นเลยตรงนี้ ขึ้นเมื่อกี้นี่
สุด
นี่ครับต้นสูง ชั้นบอลขึ้นอยู่แต่มัน ย้อนแสง มึงโยนมามึงหย่อน
โอ้ยเดี๋ยว
ย้อนแสงบ่เห็น
สี่ห้า
นี่ ยอดผักหวาน
เยกโยกเยกโยก
สูงเลย สูง ต้นนี้ โยกคือรีบไปแบบนี้ เจ็บปง
สี่ห้าไหม
ลงแล้วเบื้องต้นมันเพีย
ถ้าได้เอาเบิร์ดด้วย
สูง กูได้
ต้นนี้ต้นนึงซื้อได้
เพิ่นขึ้นไป
ยางลงยางขึ้น
ให้เบิ่งลำต้นได้สูงป่ะ ขึ้นไป ตรงนี้มันย้อนแสง เดี๋ยว หามุมใหม่ก่อน โอ้คนลงมาแล้ว
ต้นใหญ่อยู่ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวกระโปรงอีกจักหน่อย นี่ครับย่างขึ้นมาเจอต้นผักอีหลอกพร้อม น่าจะได้อยู่นี่เกิดกับหินเสผักอีหลอก ขึ้นมาตรงต้นผักหวานสูงๆเมื่อกี้ นี่ต้นผักหวานเราลงไปแล้วนี่ต้น วิวของล่างครับ ขึ้นมาสูงอยู่ครับ นี่ครับ ต้นเมื่อกี้นี่สูง ต้นนี่ อันนี้ผมขึ้นหินมาด้วยนี่ ขึ้นมาเหยียบทั้งหินครับ เมืองวิว ข้างล่างภูเขา เนี่ยต้นนี้แหละ มันหลาย ต้นสูง เก็บก็เวิร์ดพุ่น เอาไปถึง
โยกเยกโยกเยกอะ
ต้นมันอ่อนมันสูง นี่ครับเบิ้งข้างล่างกูเขาลงไปแล้ว นี่ผมนั่งอยู่เทิงหิน สมเมยกันครับ บรรยากาศได้เลยครับทั้งเขา ผุ่นพากันหาอยู่ข้างล่างพุ่น ไปครับเดี๋ยวลงไปแล้ว หาต่อครับ แถวนี้มีต้นสูงขึ้นมาข้างบนนะ ไปแล้วครับ นี่ต้นอีบุกก็อยู่นี่ โรแมนต้นอีหลอก คล้ายๆต้นอีบุกแหละ ไปแล้วครับ คุณนี่ต้นหนึ่งสูงกว่าท่านคุณ ไปครับ ลงแล้วกี่มนั่งอยู่หิน
เออตาโอเล่ฟันลงฟันลงน่ะ
นี่ครับพ่ออีกต้นหนึ่งแล้วสูง ต้นผักหวานเนี่ยนะ นี่ต้นนี้ต้นนี้ เดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วมันก็ยีริใบมันลงให้มันปงเพิ่นบ่ริใบเว้ยตอนนั้น มันสั่นปงดีเด้เนี่ย
อันต้นมันลงหมด
แล้วไปเก็บเอาเก็บเอาเนาะ แล้วเอาสุกเดียวว่าเป็นถุงปุ๋ยหนึ่งละ
มันต้นมันสูงเนี่ยผม
คนหูจักเนาะ
ฮอดเพีย เบิ่ง
ประมาณ
จักเมตรบ่เนี่ย
ประมาณ
10ต้น
เกือบ
10กว่าต้น
เออ
เริ่มจะขึ้นแล้วครับอันนี้ ติดตามครับ
ทำนี่บ่
นี่ครับผมขึ้นลงมาแล้วเมื่อกี้นี่แปลนเลย ปลายมันอยู่
เพิ่นเรียนมาแล้วเรียนผักหวานที่ก็ซิมไปดมไปเรื่อยอิ่มพอดี
ลิใบมันไว้ ผู้ใดมาได้เก็บแบบมันปง
เรียนก็
ต้นมัน
สมุนไพรป่า
ระวัง นี่เบิ้ง หาลง
เจ๊มาหลวง
ขึ้นพื้นเลย เก็บเอายอดมันแล้ว นี่ใบแก่มัน เมื่อยครับหัวจะลงมานี่ต้นมัน พูดอ่ะเนี่ย แปลนแล้ว ขึ้นไปปลายได้เมื่อกี้เนี่ย
ขึ้นไปฟันออกดูบนเรือจะกิน
แล้ว
เออบัดนี้คนมาที่หลัง
กิ่งหมดเลย
ฟันเลย
ผู้ใดมาก็ได้
แตกนี่
แตกตกใจแตก
แตก พวกวัวเลยทีนี้ ไปครับไปต่อแล้ว พร้อมลุย
ไป กัน
ลงเขาเลยครับวันนี้ โอ้ขาอ่อนขึ้นต้นผักหวานเมื่อกี้นี่ ผักหวานปลาของแท้เลย โอ้ขาสั่นเลย มึงลองไว้เก็บ เอายอดมันนี่ที่โคนต้น โอ้ เรียบร้อยครับ มือ ก้นกี่ทาง เดี๋ยว โอ้ โอ้
เก็บบ่ล่ะนะพอเข้าถึงหิน
บ่ มีเบรกพอดีครับหินนี่
โอ้ย
ไปต่อไปเลย
เขาไทย
ไป
มันมีโลกอีกมันมีผู้เด้อขึ้นไปสิ
<laughs> โอ้ขาอ่อน ขึ้นต้นผักหวานมา โอ้ไปไกลครับเนี่ย บ่เป็นหยังครับ ต่อ นี่เขามีห่อเขาอยู่นี่ กับปลาแดกบอง กับ เนี่ยแดดเดียว กับปลาแดดเดียว
นั่นดู
ไป
เออนี่ต้นเล็กเลย
ต้นน้อยๆก็มีครับ ปงอยู่กับหิน บ่ทายดอกไปแล้ว น้อยอย่างหนึ่ง ไปครับลงแล้วเนี่ย ไปทางบนครับ นะครับมาเรื่อยๆแล้วเก็บมาหลายแล้วเมื่อกี้นี่ เก็บมาเป็น10 กว่าต้นแล้วแต่ไม่ได้ทายทางมันยากนี่ มันเป็นทาง เพื่ออย่างต้องขามต้อง รอด มันเพียง มันไปยังไงพุ่น เพื่อใหม่ทั้งอย่างเบิ่ง ทางมา หวานปลาของแท้ครับนี่หมุนปลา ผมได้ ใบยานางผม เก็บใบยานางไปน้ำ นี่ครับ ทางน้ำไหลลงมาด้วยเนี่ย ปลาไผ่มันหิน มุดปลาอีกแล้วไปเนี่ย มุดปลามุดดงแล้วทางออกไป นิดน้อยก็จะกลับแล้วครับ หาหมองออกไปกินข้าวข้างนอกครับอยู่นี่มัน ฮ้อน ลมมันบกโกก มุดอีกแล้วครับมุดปลาอีกแล้ว นี่ว่าอยู่นี่ มันอยู่ในป่าสิดิ โอ้เดี๋ยวกินคือมาเก็บขวดไปเนี่ย
สองสามยอดก็ได้เล่ม
ป่าสิครับนี่ เก็บแบบต้นแบบนี้แหละมาหลายแล้ว10 กว่าต้นแล้ว
เอาแบบนี้แหละ
ผมไม่ได้ท้ายทางมันยาก ต้องมุดหลอดเข้ามา ไป นะครับผลงาน ผักหวานยอดอ่อน
แม่นอยู่
พูดอะ
นี่ยอดไงเลยเหรอ
เอ้ยตัวที่คอยไปมื้อนั่นละ
พูดอะ โอ้ยงาม
ที่เจ้าลงมาก่อนน่ะ
นะครับไปเบิ่งอีก ไปจกเบิ่งด้วย
นั่นแหละ ตรงนี้นั่น
อีกอ่ะ
เจ้าไปเบิ่นโซ่เบิ่นกล่องมันนี่
เลย
พี่โอ้ย
พอได้อยู่
พี่ลวกกินกับป่นหล่นเนี่ยแกเนี่ย
นี่ อันนี้แก่ๆเนี่ย
ว่าผักกุม
แม่น ไอ้ลวกกินได้เลยเนี่ย ไม่แต่มันยอดงามอยู่นะมันบ่แม่นยอดแก่แบบนั้นหรอกมันเขียวแบบนี้ซื่อ
หลาย
นี่ถ้าแบบนี้แหละแก่แท้เนี่ย
เอ๊ะ
เนี่ย
เอ้ยลวกได้เนี่ย
ไอ้ก็
โอเค
เออ
จะบาปนี่แหละ
มาครับมากินข้าวได้ป่ะเนี่ย ข้าวปลา ปลาแห้ง นี่ สิ้น แห้ง แดกบองครับ แล้วก็ ไข่เจียว
ปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็มน้ำ มา
โอ้
ข้าวปลาน้ำกันได้ป่ะเนี่ย
กำแห้งเลย เข้มคัก
นี่ครับผักหวาน
ที่แบบกินน้ำเขาเนาะ เขาไม่มาจากบ้าน
ไปได้เข้าไหม
อ่ะ
ไปได้ส่งมาให้
เดี๋ยว เพิ่งไง บอกเขาไม่ตะพุ่นละ
พอเพิ่น
โอ้แต่ปีใหม่นะ
มาแต่ปีใหม่
ผักหวาน
โอ้บ่ได้
มึง
อะไร
มึงอยู่ซิมผักหวานมึง
เอาแต่ข้าวเจ้ามา
อ่ะ
หมัวตัวอีหลี จิ้มผักหวานเนี่ย
มึงซิม
เออ กินได้กินปลอดสารพิษ
มัน มันครับซิมปลาแดกบอง
เนี่ย
ปอกม่วงครับ
กินดอกมองไข่ลื่นคอ
หวานเด้อ
กินคือจังผู้เฒ่าครับ
เฮ้ยมึง มา สิ้น
ยุงกัดยุงหลาย
แห้ง
ยุงหลายหลายหลาย
ระวัง
แดกบองครับ
ไขมาลาเรีย
อืม อ๋อ
ผักหวาน
อืม บักม่วง ลองคอครับ ลองคอขนาด
แวะซื้อทุเรียนบ่เฮา
ทุเรียนนี่ตรงไหน
กินข้าวขาย
ถ้าออกไปทางนี้มัน
ไปเดียว
ก่อนจะเลี้ยวไอ้เขา เขาบ้านไอ้เขาบ้านบึงอะ มันจะมีอัน ขายอยู่ข้างถนนเขาอยู่
เอาเดี๋ยว
ปลูกไว้ ปีหน้าได้ไม่กิน ปลาทูเค็ม ให้จำแห้ง อืม
มันก็ขึ้นผด
มันเค็มโหด
มึงเนี่ยเดี๋ยวมันเผ็ดเนี่ยขึ้นมึง
เดี๋ยว
ไปเดียวพ่อม
โอ้ใส่ไงร่วง
ได้ตัวซ้ำนี่นะ
สี่ห่อ
มาครับกินของกันเลย อย่างนี้นึง คำหนึ่ง พอ จบคลิปทำนี้นะครับ หาผักหวาน กินข้าวปลากินเชียง กิน นี่
อืม
กินติดมัน
ทำไม โอ้ย
ปลาแดกบอง
ง่ายไหม
สิกินสิ
มา
ครับ ได้บรรยากาศไหม ต้องเห็นบรรยากาศทั้งหมด เป็นน้ำ อะไร น่าจะเป็น ของ ปลาครับ ยอดแบบ ว่าตกโค้งผมว่า ครับ คลิปปักหวานเลย นี่ทำนี่นะครับเดี๋ยวมาเก็บใหม่เก็บให้เบิ่งใหม่ กินเขาก็มัน ได้ครับแล้วมัน ขอบคุณที่ รับชมนะครับ ผมครับผม